สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Channel ลองทำดูอร่อยดีครับ วันนี้เราจะมีเมนูมาลองทำนะครับ นั่นก็คือหอยลายผัดน้ำพริกเผานะครับ วันนี้ผมจะใช้หอยเป็นตัวนะครับ ประมาณ สองกิโลนะครับ เอามาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ เพื่อให้หอยนั้นทำการคายพวกขี้โคลนขี้เลนครับ สิ่งปฏิกูลต่างๆที่มันอมไว้นะครับ พอเราแช่ไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ทำการเอามาต้มนะครับ เวลาต้มใส่น้ำเยอะๆไปเลยนะครับ น้ำเยอะๆเนี่ย เป็นการล้างหอยไปในตัวด้วยประมาณหนึ่งนะครับ พอเราต้มเสร็จนะครับ เราก็ทำการคัดเลือกหอยนะครับ ตัวไหนที่ดีๆแล้วก็เอาไว้ แล้วก็ตัวไหนไม่อ้าไม่สวย เสี่ยงต่อการหอยเน่าก็เอาทิ้งไปเลยครับ แล้วก็แกะเปลือกออกมานะครับ หอยสองกิโลก็จะเก็บเปลือกไว้ประมาณสักนิดหนึ่งครับ หรืออาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ เพื่อถ้าเวลาผัดไปได้มีเปลือกแล้วจะมองดูดีครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ สำหรับผมก็จะเก็บหอยไว้ประมาณนี้ครับ เปลือกเปลือกหอยประมาณนี้นะครับ จากหอยทั้งหมด สองกิโลครับ หอยอาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับ แล้วเรามาดูส่วนประกอบเครื่องปรุงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ น้ำพริกเผา สองช้อนโต๊ะ พริกสดจินดา สิบเม็ด แล้วก็กระเทียม ห้ากลีบนะครับ โขลกรวมกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ ประมาณ สองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำปลา ผมใช้น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา แล้วก็ใบโหระพาตามความชอบครับ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยครับ แล้วก็น้ำมันพืชเอาไว้ผัดนะครับ แล้วก็มีน้ำหลังจากล้างครก ก้นครกหลังจากตำพริกนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำการเปิดไฟตั้งกระทะอุ่นให้กระทะมันร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมัน ผมใช้น้ำมันประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ ตั้งให้ร้อนนะครับ ผมใช้ไฟประมาณปานกลางไปหาเบาครับ แล้วก็อุ่นให้น้ำมันมันร้อนนะครับ วอร์มให้น้ำมันมันร้อน เราใช้ไม่ต้องไฟแรงมากนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟแรงมาก เวลาเราใส่พริกกระเทียมไปก็อาจจะไหม้ก่อนนะครับ ทำช้าๆดีกว่าเนาะ ทุกคนจะได้เห็น แบบช้าๆนะครับ โอเค พอน้ำมันร้อน เราก็ทำการใส่พริกกระเทียมนะครับ ที่โขลกไว้ ทำการผัดให้หอมนะครับ ส่วนพริกกระเทียมก็ใครชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกเข้าไป แต่ใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆถ้าใครไม่ทานพริกเลยก็ไม่ว่ากันก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะครับ ผัดไปจนหอมนะครับ จากนั้นก็ทำการ ใส่น้ำ น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับที่อยู่ในครกเมื่อกี้นะครับ โอเค เทลงเลย แล้วก็ทำการปรุงพร้อมไปในตัวเลยนะครับ น้ำพริกเผาที่เตรียมไว้ใส่ไปเลยครับ ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาลทรายผงปรุงรส เทลงไปเลยครับ แล้วก็ทำการผัด ให้เครื่องเข้ากันนะครับ ลองแตะชิมดูเป็นไงมั่ง โอเคครับ รสชาติโอเคครับ พอดีเลยครับ เสร็จแล้วก็ทำการใส่หอยครับ หอยที่เราเตรียมไว้ครับ เทลงไปเลยครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องเครื่องผัดที่เราปรุงไว้นะครับ จากนั้นก็ทำการใส่โหระพานะครับ ใส่ไปหมดเลย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้โหระพาสลบนะครับ สำหรับสัดส่วนปริมาณเครื่องปรุงนะครับ ทุกคนสามารถลดเพิ่มได้นะครับ ตามความชอบชอบเผ็ดชอบเค็มก็ ใส่ตามความชอบเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย หอยลายผัดน้ำพริกเผา พร้อมตักใส่จานเสิร์ฟครับ สีสันน่าทานมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนสามารถนำไปทำตามหรือดัดแปลงต่อยอดได้นะครับไม่จำเป็นต้องตามผมทุกอย่างก็ได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนจากหอยลายเป็นกุ้งเป็นปลาหมึก เป็นเครื่องทะเลนะครับ หรืออาจจะเป็นไก่เป็นหมูก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ พร้อมทั้ง กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลองทำดูอร่อยดีนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามของคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ